ตอนนี้ก็คือปิดเทอมแล้ว วันนี้วันที่ 7 ธันวาคม 2564 นะคะ ก็คือปิดเทอมหนึ่ง <laughs> ยังไม่จบปีหนึ่งจ้าเพิ่งจบเทอมหนึ่งสอบเสร็จไปวันที่2วันสุดท้ายเนาะ วันนี้ก็ว่างๆ ก็เลยคิดว่ามาคลิปละกัน โอเค ต้องบอกก่อนว่า ในคลิปนี้สิ่งที่เราจะพูดต่อไปเนี่ย ไม่ใช่ fact นะ แต่ว่าเป็น opinion ของเราล้วนๆ ความรู้สึกของเราประสบการณ์ที่เราได้เจอมาเท่านั้นเนาะ อย่าเพิ่งคิดว่ามันจะตัดสินอะไรได้ โอเค โอเค มาดูดีกว่า ว่าปีหนึ่งเราเรียนอะไรบ้าง ไปที่วิชาแรกตะโกนทำไม วิชาแรก USE THAI LANG การใช้ภาษาไทย อันนี้เป็นวิชาบังคับ ที่จะพูดต่อไปนี้ก็คือจะเป็นวิชาบังคับเนาะที่ปีหนึ่งยังไงก็ต้องเรียน ตัวที่หนึ่ง USE THAI LANG การใช้ภาษาไทย เป็นวิชาที่ใช้บุญเก่า อ้าวสรุปมันใช้ภาษาไทยหรือใช้บุญเก่า ใช้ทั้งคู่เลยค่ะ ก็คือค่อนข้างเป็นวิชาที่ไม่ได้ เขาเรียกว่าไงอะถ้าอ่านรู้มาเยอะก็จะดีมากเราก็จะมาใช้ปรับใช้ได้เยอะ มันจะเป็นวิชาที่ไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้น คือด้วยความที่ภาษาไทยมันก็ถ้าเราอ่านเยอะๆอะไรแบบนั้นอะ วรรณกรรมหรืออะไรประมาณนั้นอะโอ้โห จะดีมากจะชอบวิชานี้มาก เพราะว่าเขาสอนแบบวรรณกรรมด้วยนะ เอาวรรณกรรมของ คนดังๆมาสอน แล้วก็วิเคราะห์แยกแยะว่า เอ๊ะ การใช้ภาษาแบบนี้ทำยังไง แล้วมันก่อให้เกิดความรู้สึกอะไรหรือว่าอะไรแบบนั้น มีทั้งร้อยแก้วร้อยกรอง แล้วก็ รวมถึงการใช้ภาษาไทยใน การพูดในที่สาธารณชนอะเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรกันเนี่ย <laughs> public speaking ก็มี ขั้นหนึ่งเลยที่สอบพูดเนาะแล้วก็ไปให้เตรียมเรื่องมาให้มาพูด ซึ่งสำหรับเราที่ไม่ชอบพูด แต่ตอนนี้ก็พูดอยู่ <laughs> ก็ เรียกว่ายังไงดีก็เรียกว่าผ่านมาได้ ผ่านมาได้ ไม่ได้ suffer มากขนาดนั้น แต่ก็แบบก็ กัดฟันสู้ <laughs> เพราะว่านี่เพิ่งวิชาแรก <laughs> ก็ตอนนี้เกรดยังไม่ออกแต่ว่าคาดว่าไม่น่าจะแย่ขนาดนั้น ไหวอยู่ไหว วิชานี้ไหว ไปต่อ วิชาต่อไป ก็คือ English 1 นั่นเองหรือภาษาอังกฤษ1เนาะวิชานี้จะเรียนตอนวันอังคาร8โมงเช้าถึง9โมงครึ่งและวันพฤหัส11โมงเช้าถึงเที่ยงครึ่ง ถามว่าทำไมมันถึงมี2วัน เพราะว่า มันไม่ได้เรียน3ชั่วโมงติดมันเรียนทีละชั่วโมงครึ่งกับชั่วโมงครึ่งก็เลยมี2วันนั่นเองแต่ว่าเรียนเช้ามาก8โมง <laughs> ก็คือวิชานี้จะเป็นภาษาอังกฤษนั่นเองเป็นภาษาอังกฤษที่เด็กอักษรทุกคนต้องเรียนซึ่ง จะไม่เหมือนกับ คณะอื่นๆในจุฬาเนาะซึ่งทำไมใช้ซึ่งเยอะมากมันผิด grammar ด้วย โอเค <laughs> ภาษาอังกฤษที่คณะอื่นๆในจุฬาต้องเรียนมันจะเป็น X Eng มั้งใช่ไหมรู้สึก ก็คือที่อักษรจะไม่มีแต่จะเรียนตัวนี้แทนเป็น ENG 1 เป็นวิชาภาษาอังกฤษนั่นแหละของเรา sec เราเรียนกับครูต่างชาติ เนื้อหาที่เรียนก็จะเป็น grammar ที่เราเคยเรียนมาแล้วทั้งนั้นนั่นแหละในมปลาย แต่ว่าความยากมันอยู่ที่มันมีการเขียนหรือ writing นั่นเอง midterm จะเป็น example paragraph ก็คือ การเขียน paragraph ตัวอย่าง เขาเรียกไงเขาเรียกไม่เคยแปลไทยเหมือนกันนะแต่ว่านั่นแหละ example paragraph ก็คือ1 paragraph เป็นภาษาอังกฤษให้เราเขียน แล้วก็ final จะเป็น reason paragraph ก็เป็นตรงตัว <laughs> ซึ่งสำหรับเราที่ไม่เคยเรียนเขียนมาเลยในชีวิตมปลาย เพราะว่าเรียนโรงเรียนรัฐมาตลอด ตั้งแต่ม.1 ยันม.6 เนาะก็ suffer พอสมควรแต่ก็ผ่านมาได้ รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่ว่าก็เอาตัวรอดมาได้อะก็คือ อาจจะคะแนนไม่ดีเลยอะไม่ดีขนาดนั้น แต่ว่ามันก็ไหวอยู่ด้วยความที่ grammar มันจะมี quiz ในทุกๆครั้งที่เรียนจบบทใช่ไหมน่าจะใช่ ก็ quiz อะไม่ยากเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นข้อ choice แต่ว่าที่ยากอย่างที่บอกไปคือ paragraph การเขียนนั่นเอง ซึ่งอ่านเยอะเขียนมาเยอะตั้งแต่มปลายก็ได้ประโยชน์สุดๆ วิชานี้ ด้วยความที่เกรดยังไม่ออก แต่ว่าคิดว่า <laughs> ไม่พูดดีกว่า no comment <laughs> มันที่เขาบอกว่าโหดอะเพราะว่ามันเป็นวิชาที่เด็กเอกอิง ใครอยากเข้าเอกอิงอะต้องเกรดตัวนี้ให้ได้ B ขึ้นไปเนาะถึงจะยื่นเข้าเอกอิงได้ในปี2เราไม่ได้จะเข้าเอกอิง ก็คือเรียนให้ผ่าน <laughs> เรียนให้ผ่าน เอาให้ผ่าน final เนี่ย ตัวดีเลยยากมาก เพิ่งสอบเสร็จไปเมื่อเดือนที่แล้วมั้งปลายเดือน ก็คือตอนนี้วันที่7ธันวาสอบเสร็จสอบไปประมาณ29พฤศจิหรืออะไรประมาณนั้นไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วแต่แบบโหดมาก <laughs> ไม่เคยคิดว่าจะโหดจะมีข้อสอบภาษาอังกฤษอะไรที่เราทำแล้วรู้สึกโง่ขนาดนี้มาก่อน แต่มันก็ผ่านมาได้แล้วนะคะ ผ่านมาไม่รู้แต่ก็สอบแล้วแล้วคงไม่สอบอีกรอบ <laughs> โอเคนี่แหละ ENG 1สนุกสนาน ตอนเรียนสนุกนะ เพราะว่าเขาจะแบบ sec เราจะมี breakout room ใช่ไหมก็จะให้ได้พูดคุยกับคนนู้นคนนี้แล้วเพื่อนใน sec น่ารักทุกคนจริงๆแบบ friendly มาก ทุกคนเหมือนกับแบบมาจากคนละที่กันทุกคนก็อยากจะมีเพื่อนใหม่แล้วก็คุยกันสนุกสนาน ปรับมุมกล้องนิดนึง วิชาต่อมา ขอดูแบบขอแอบดูจำไม่ได้ อะไรนี่น้ำอุ่นเรียนแล้วลืมเลยเหรอคะ ใช่ เรียนแล้วลืมวิชาต่อมา RES COMP RES COMP หรือ Research and Computer Skill เป็นวิชาการค้นคว้าหาข้อมูลและก็การใช้คอมพิวเตอร์นั่นเอง อย่างที่ชื่อบอก เราก็จะเรียนประมาณเอาจริงมันคือวิชาการเขียนรายงานวิชาการอะรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นเลยอะตอนเรียนเขาจะสอนการใช้ Word การใช้ Excel การใช้ PowerPoint แล้วก็ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ต่างๆ นิดหน่อยนิดหน่อยจริงๆ ไม่ได้เยอะขนาดนั้น แล้วก็ วิธีการค้นคว้าหาข้อมูลคล้ายๆวิชาห้องสมุดตอนม.ปลายไหมเวลาเอาไปบอกคนอื่นว่าทำยังไง ก็มีแต่คนบอกว่าเออเหมือนห้องสมุดเลยก็ประมาณนั้นแหละ แต่ว่ามันจะละเอียดกว่าหน่อย ซึ่งเขาก็จะสอนวิธีการใช้ห้องสมุดของจุฬาประมาณว่าหอกลางเขาเรียกห้องสมุดไหมหอสมุด วิธีการเข้าเว็บเข้าไป search หาข้อมูลหาหนังสืออย่างนี้แปลว่าอะไรหนังสือเล่มนี้มีอยู่ที่ไหนในหอสมุดของจุฬาจะมีหลายที่เนาะมีทั้งหอกลางมีหอสมุดของคณะ หลายๆคณะ ก็นั่นแหละเป็นวิชาการหาข้อมูลแล้วก็เอาข้อมูลที่ได้น่ะทำรายงาน ก็จะมีให้เขียนรายงานส่งตอน final ไม่เยอะขนาดนั้น3หน้า แต่ว่าเขาก็จะให้เราคิดหัวข้อเองแล้วก็ทำมาเองเลย แต่ก่อนหน้านั้นก็จะสอนสอนสอนมาเนาะซึ่งมันก็เราว่ามันได้ประโยชน์เยอะมาก คือหมายถึงว่า ในเรื่องการใช้โปรแกรมต่างๆ เนี่ย ได้ใช้ประโยชน์มาก อาจจะยากนิดนึง ด้วยความที่มัน ข้อมูลมันจะเยอะมากตอนเรียนแบบโอ้โหตึกๆแต่ว่าพอเรามาเปิดเปิดค่อยๆทำอ่ะมันก็ได้แหละสุดท้ายแล้ว ก็คือวิชานี้อ่านเยอะมาก เราต้องไปอ่านบทความอ่านงานวิทยานิพนธ์อ่านแล้วอะไรก็ไม่รู้ภาษาไทยภาษาอังกฤษเยอะมาก ก็challenge ตัวเองพอสมควรหมายถึงแบบท้าทายมาก ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้แต่ก็ทำได้อะเออ เป็นวิชาคืออักษรมันดึงอะไรพวกนี้เราออกมาเราแบบ ทำไม่ได้ได้เลยตอนเรียนเลยสุดท้ายไอ้ที่พูดว่าทำไม่ได้ทุกคนที่พูดว่าทำไม่ได้ ก็ทำได้หมดอะเออรวมทั้งนี้ด้วยก็ทำได้อะมันก็ต้องทำไว้ได้อะเออ ก็สนุก สนุกอยู่แต่ก็ยากเหมือนกันวิชานี้ RES COMP วิชานี้มันจะ ไม่แน่ใจว่าน่าจะมี7 sec ซึ่ง sec เราที่เราเรียนอะได้ ตอนเช้า8โมงวันพุธ ถึงก็คือวันพุธ8โมงเช้าถึง11โมง แต่เหมือนกับว่าถ้าจะไม่ผิดจะมีวันพุธบ่ายโมงถึง4โมงด้วย ซึ่งเราไม่ได้นะคะ เราได้ sec เช้า แต่ปกติเป็นคนตื่นเช้าอยู่แล้ว <laughs> หรอโอเคก็อาจจะง่วงนอนนิดนึงตอนเช้า เพราะว่าเป็นเลคเชอร์นะเขาก็จะพูดพูดพูด ซึ่งวิชานี้ก็สนุกดีก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะมากๆ วิชาต่อมา EAST CIV หรือว่าอารยธรรมตะวันออกนะคะ เราจะเรียน4 civ ด้วยกันคืออารยธรรมจีน อารยธรรมญี่ปุ่น อารยธรรมอินเดีย แล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ร้อน ก็คือ จะแบ่งเป็น midterm กับ final เนาะ midterm ก็เป็นจีนญี่ปุ่น final เป็นอินเดียเอเชียออกเฉียงใต้ เป็นวิชาที่เรียกว่าไงอะ คล้ายๆประวัติศาสตร์อะแหละ โดยรวมแล้วก็คือจำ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  <laughs> แต่อาจจะมีบางคนที่บอกว่าถ้าเข้าใจก็ไม่ต้องจำหรอก จำ <laughs> สำหรับคนธรรมดาแบบน้ำอุ่นแล้ว น้ำอุ่นจำ <laughs> อ่านเยอะๆ เดี๋ยวจำได้เอง ตอนแรกมันก็จะแบบเฮ้ยเยอะมากมันจะไปจำได้ยังไงหมด แต่สุดท้ายแล้วพอมันต้องสอบจริงๆ มันก็จะจำได้เว้ย วิชานี้ไม่มีอะไรไม่มีส่งงาน100คะแนนเป็นสอบล้วนๆ <laughs> ก็คืออารยธรรมสองตัว อย่างเช่น midterm ใช่ไหม จีนญี่ปุ่น จีน50ญี่ปุ่น50เป็น100หาร2ก็จะเต็ม50แล้วก็ final อีก เหมือนกัน อินเดีย เอเชียใต้ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อินเดีย50เอเชียตะวันออกเฉียงใต้50บวกกัน100หาร2เหลือ50ก็50 midterm กับ50 final มาบวกกันก็จะเป็นเกรดไม่มีงานเลยสอบล้วนๆ วิชานี้ถ้าใครชอบอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ก็ รอด ขนาดเราไม่ชอบอ่านหนังสือประวัติศาสตร์เรายังรู้สึกว่ามันก็สนุกนะ คือแบบได้ความรู้อะไรเยอะๆเยอะมากเลยอะรู้สึกเหมือนได้เรียนรู้โลกใบนี้มากยิ่งขึ้น ครูร้องไห้แล้ว <laughs> ไม่หรอกรอดรอดรอดวิชาต่อมา อุ้ยวิชาสุดท้ายของหกวิชาบังคับ reasoning นะคะ ก็คือการใช้เหตุผลเองวิชาการใช้เหตุผล วิชาเนี้ยหลายคนอาจจะเคยได้ยินก่อนเข้าสอนแล้วว่าโหดมาก ยากอะไรแบบนั้น ซึ่งก็จะบอกว่า <laughs> จริง ยากจริง <laughs> ยากจริงคือด้วยความที่วิชาเนี้ย วิธีการสอนจะไม่เหมือนกันแล้วแต่ sec เลย sec ไหนสอนแบบไหนก็สอบแบบนั้นเนาะเราจะไปพึ่งพาเพื่อนเยอะที่อยู่ต่าง sec ไม่ได้มากขนาดนั้น อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวเนาะ midterm เนี่ยจะสอบเป็นข้อกาเออเป็นทฤษฎีอะตอนแรกเราก็จะต้องเรียนทฤษฎีก่อน มันจะเป็นการเรียนคล้ายๆ คณิตศาสตร์ตอนมัธยม ซึ่งเป็นแบบ วงกลมวงกลมเขาเรียกว่าอะไรนะแผนภูมิเออสักอย่างอะซึ่ง ก็ถ้าทำโจทย์เยอะๆอะเราเชื่อว่ามันก็ไหวอยู่เอาจริงมันจะมีหลายคนที่พูดว่าวิชาเนี้ยใครชอบคณิตศาสตร์ก็จะชอบใช่ไหม อันนี้เราไม่รู้ แต่ว่าเราไม่ชอบคณิตศาสตร์ แล้วเราก็ไม่ชอบวิชานี้ แต่ว่าเราก็เรียนเรียนรอดนะหมายถึงว่าถ้าออกมาได้ไม่แย่อะคือมันก็ไหวอยู่อะ เราอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ซีเรียสคะแนนขนาดนั้น หรือว่าเขาซีเรียสวะ เออ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าก็ไหวอยู่ทำเท่าที่ทำได้อย่ากดดันตัวเองเยอะ วิชานี้ยากจริงแล้ว คนเก่งก็มีเยอะมาก เราต้องอยู่รอดในดงของคนเก่งนะคะ เขาจะเรียนการใช้เหตุผลอย่างที่ตัวบอกตัวชื่อวิชาบอก ตอน midterm ก็จะมีให้ บทความเล็กๆ อาจจะสั้นๆ3-4บรรทัด2-3บรรทัด แล้วก็มาบอกว่าอันไหนคือข้ออ้าง ข้ออ้างข้ออ้างอันนี้นะ แล้วก็ข้อสรุปทำให้เกิดอันนี้นะ แล้วก็มาดูว่ามันจริงหรือเปล่าที่เขาอ้างอย่างนั้นนะมันใช้ได้ไหม เออ ประมาณนั้น อันนี้คือเป็น midterm เมื่อกี้นั่งตัดคลิปอันเนี้ยแล้วก็พบว่าพูดไม่รู้เรื่อง <laughs> ก็จะพยายามมาขยายความที่พูดไปเมื่อกี้เนาะ reasoning midterm เนาะเขาจะที่บอกว่าจะให้เป็นบทความสั้นๆมา ไม่อยากเรียกว่าบทความเลยแต่มันสั้นกว่านั้นนะเออประมาณแบบ2บรรทัด3บรรทัดเลยอะยกตัวอย่างเช่น อาหารจำพวกผักผลไม้เท่านั้นที่เหมาะกับการลดความอ้วน เหมาะกับคนที่ต้องการลดความอ้วนเนาะ ดังนั้นทุเรียนอะ เป็นอาหารที่เหมาะ กับคนที่ต้องการลดความอ้วน เพราะว่าเป็นอาหารจำพวกผักและผลไม้ เนี่ยมันถูกต้องไหมสมเหตุสมผลไหมอะไรแบบนั้น เขาก็จะถามว่าแบบ อันไหนข้ออ้างทำไมถึงบอกว่าทุเรียนเป็นอาหารที่เหมาะกับคนลดความอ้วนเพราะอะไรยังไงอะไรแบบนั้นแบบแล้วก็ดูว่าเออมันสมเหตุสมผลไหมสรุปว่ากินทุเรียนแล้วคุณไม่อ้วนไหมอะไรแบบนั้น <laughs> เออประมาณนั้นนี่คือ midterm นั่นแหละ ส่วน final เนี่ย ใช้ความรู้จาก midterm มาแหละ แต่เอามาดัดแปลงให้เป็น practical มากขึ้นแบบใช้งานได้จริงมากยิ่งขึ้นอะตอนสอบอะจะ ให้ของ sec เราอาจารย์ให้บทความมา แล้วก็เอามานั่งดูเลยว่า เอามาตั้งจิ้มอะว่าตรงไหนที่มัน น่าสงสัยน่าเคลือบแคลงแบบจริงหรือเปล่าเขาพูดถูกหรือเปล่าอะไรแบบนั้นอะเอามาแบบเออบรรยายเราว่ามันก็สนุกดีนะสำหรับคนที่ชอบอะไรแบบปรัชญาปรัชญา มันเป็นวิชาของภาคปรัชญานะถ้าจำไม่ผิด ของเรางานเยอะแบบช่วง midterm อะครูสั่งงานเยอะ ซึ่งเราคิดว่ามัน work มาก เพราะว่าด้วยความที่เราต้องทำงานใช่ไหมแปลว่าเราต้องมาทวนเองอีกรอบหลังจากที่เรียนไปแล้วอะว่าอ๋อมันคืออย่างนี้นะอย่างนี้นะ คือคุยกับเพื่อนแหลกเลยนะวิชาเนี้ยเรียนคนเดียวไม่รอดอะต้องแบบต้องคุยกันอะเออ รู้สึกว่าต้องปรึกษาเอ้ยแบบนี้ถูกไหมแล้วทำอย่างนี้คืออะไรแล้วแกคิดว่าไงอะไรอย่างนั้นเออซึ่ง เออมันได้แบบได้คิดวิเคราะห์จริงๆอะหลังจากสอบเสร็จนะบอกเลยว่า อ่านทวิตเตอร์คือแบบเคลือบแคลงทุกทวิตเลยที่เขาช็อตๆกันแบบจริงหรือเปล่านะ เอ๊ะมันแบบนี้หรือเปล่าใช่ซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ได้ใช้ในชีวิตจริง <laughs> ถ้าถามว่าโหดแล้วถ้าถามว่าโหดไหมก็ เราว่าโหดอยู่ต้องใช้ความพยายามมากพอสมควรแต่ว่าก็รอดนะ คนอย่างเรายังรอด ทุกคนรอดแน่นอนไม่ต้องห่วง วิชาต่อมา ด้วยความที่วิชาบังคับหมดแล้วเนาะ เราจะมาพูดถึง Gen 1ที่เราลงไป อันเนี้ย คนอื่นอาจจะไม่ต้องลงก็ได้ เทอมนี้อาจจะไม่ต้องลง Gen 1ก็ได้ แต่ว่าเราลงไปแล้วหนึ่งตัว คือ Basic Aroma ซึ่ง Basic Aroma เป็นวิชาที่ถ้าได้ไปเรียนที่ห้องที่คณะเขาบอกว่าดีมาก สนุก เพราะว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับวิชาการปรุงน้ำหอมหรือเปล่านะ เออใช่ เป็นการกลิ่นหอมอะ่ะ ก็จะได้ไปดมจริง ๆ ว่ากลิ่นแบบนี้นะ เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ส่วนตัวแล้วว่าน่าสนใจมาก แต่ว่าด้วยความที่เรียนซูมอ่ะ ก็ดมผ่านบลูทูธไปก่อน <laughs> ก็มันก็จะมี quiz ทุกคาบ quiz ทุกคาบ เรียนเสร็จ quiz เรียนเสร็จ quiz ไม่มีสอบ มีแค่ quiz เราว่า work นะ เราว่าสนุกดีหมายถึงว่า เออไม่ต้องไม่โหดขนาดนั้น ค่อยๆทำไปอ่ะ มันสำหรับเราอะนะ <laughs> มัน work กว่า ซึ่งเนี่ยก็จะมีเยอะมาก quiz ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มีเหลืองด้วย <laughs> เอาเป็นว่ามันก็รอดอยู่ ใครที่ชอบแบบเนี่ย น้ำมันหอมระเหย การดูแลสุขภาพองค์รวม การนวด แพทย์แผนไทยสมุนไพรอะไรแบบนั้นนะเออ ก็จะมี ใครสนใจก็ลงได้ของหมวดวิทย์เนาะ วิชาสุดท้ายตัวที่7ใช่ไหมนะ โอเค ของ ไม่แน่ใจเอาเป็นว่ามันคือตัวสุดท้ายแล้ว มันไม่มีแล้วเราเรียนตัวนี้ตัวสุดท้าย เป็นวิชาบังคับเข้าเอกแต่เรียกว่าวิชาบังคับไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นวิชาที่ถ้าอยากจะเข้าเอกเนี้ยต้องลงตัวนี้ เป็นวิชาภาษาที่3ของเรา ภาษาเกาหลีนั่นเอง ด้วยความที่เราสอบ PAT เกาหลีเข้ามาเนาะ แล้วก็คิดว่าอยากน่าจะเรียนเกาหลีต่อเป็นเอกไปเลย ก็เลยต้องเรียน Korean Reading เทอมภาษาเกาหลีอ่านนั่นเอง ก็อย่างที่บอกจุดมุ่งหมายของวิชานี้คือให้เราอ่านบทความภาษาเกาหลีได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น รู้ว่าจุดประสงค์ของบทความนี้คืออะไร เขาอยากจะให้เราทำอะไร หรือว่าเขาแค่อธิบายเฉยๆนะแล้วก็ใจความสำคัญของบทความนี้คืออะไรอะไรแบบนั้น วิชาเนี้ยไม่มีสอบ แต่เขาจะส่ง เขาจะบอกเลยว่าจะมีงานใหญ่1งานใหญ่2งานใหญ่3 1เทอมมี3งาน ใช่ไหมนะ3หรือ4 3เออ นั่นแหละสำหรับเราเราว่าโอเคนะ เพราะว่าเป็นคนไม่ชอบสอบ เพราะว่า <laughs> ไม่ชอบสอบ ชอบทำงานมากกว่าให้งานมา แล้วก็งานมันไม่ได้เยอะนะ แต่มันงานใหญ่อะงานทิ้ง ส่งทิ้งคือแบบ เออเยอะอะเอาสรุปเยอะหรือไม่เยอะ <laughs> หมายถึงว่ามันไม่ได้แบบมี5 6 7 8งานไง แต่มันมีแค่3งานนึกออกไหม แต่ว่างานหนึ่งอะปริมาณมันอาจจะเยอะหน่อย เออ <laughs> โอเค ซึ่ง3งานเนี้ยจะคล้ายๆกัน คือให้หาบทความภาษาเกาหลีมา แล้วก็เอามาหา จุดประสงค์ของบทความ มาหา ใจความสำคัญของบทความนี้อยู่ตรงไหน บอกอะไรอะไรแบบนั้น แล้วก็หาศัพท์ แล้วก็ให้ดูวิเคราะห์ว่าบทความนี้น่าเชื่อถือไหม แล้วนิสิตหรือเราอ่ะมีความคิดเห็นอะไรกับบทความนี้ไหม เราเห็นด้วยไม่เห็นด้วย ก็ต้องหาข้อมูลข้ออ้างมา เขียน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  เป็นภาษาไทยนะ <laughs> คือวิชานี้อาจจะยังไม่ได้เน้นแปลหรือว่าเขียนเป็นภาษาเกาหลีเยอะมาก เพราะว่าอาจารย์เขาบอกว่ามันเป็นวิชาการอ่าน เพราะฉะนั้นที่เราเน้นคือการอ่าน อ่านให้เข้าใจก่อน เป็นอันดับแรกเนาะ แล้วค่อยไปต่อ วิชานี้เราว่า ตอนแรกนึกว่าจะยากนะ แต่ว่า ไม่ใช่เข้ามาแล้วอุ้ยง่ายนะไม่ง่ายเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าหมายถึงว่า เอ้ยมันก็ไหว มันก็ไหวอยู่ สรุปว่ามันก็ไหวทุกวิชา มันก็ต้องไหวไม่ไหวก็ต้องไหวเข้ามาแล้วแกจะไม่ไหวไม่ได้แกต้องไหว <laughs> แล้ว ก็คือไหวแหละ มัน ด้วยความที่เราเป็นคนไม่ค่อยชอบดองงานขนาดนั้น ก็คือจะค่อยๆทำนะค่อยๆทำเป็นทีละนิดดีกว่า ไปทำทีเดียววันเดียวก่อนส่งอะไรแบบนั้นไม่ไหว เราไม่ไหว เราก็ค่อยๆทำมันก็โอเค มันก็ได้อยู่ มันอาจจะยากนิดนึงตอนหาบทความที่แบบไม่ยากจนเกินไปหรือว่าไม่ง่ายจนเกินไปเนี่ย ซึ่งมันก็เป็นจุดประสงค์ของวิชานี้แหละ เขาอยากให้เราอ่านเยอะๆก็ต้องไปหาอ่านบทความเยอะๆไง เออ ใช่ แล้วว่าสนุกดีวิชานี้ได้รู้อะไรใหม่ๆหาข้อมูลแหล่งข่าวภาษาเกาหลี ในคาบอะครูเขาจะมาสอนเป็นเขาเรียกว่าไงอะเป็นวิชาไม่ใช่วิชา เป็นบทความบทความบทความไปเลยทีละอาทิตย์บทอาทิตย์นี้บทความนี้ แล้วก็จะมานั่งดูด้วยกันว่า โอเค จุดประสงค์ของบทความคืออะไรคำศัพท์ในบทความมีอะไรบ้าง อะไรที่เราสงสัยก็ถามครูได้ครูใจดีมาก เข้าเอกเกาหลีไป <laughs> ใครสอบแพทเก่าเข้ามา ไป สนุกมากทุกคน โอเคหมดแล้ว จบแล้ว ถ้าพูดไม่รู้เรื่องตรงไหนก็บอกได้เลย แล้วก็ใช้กล้องโทรศัพท์ถ่าย มันอาจจะเสียงเบาเสียงชัด เสียงดังเดี๋ยวเบา ขออภัยจริง ๆ ถ้ามีคำถามอะไรก็เมนมาได้เด้อ จะพยายามตอบให้ได้แล้วอาจจะเป็นคนที่พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ แต่ว่านี่เป็นคลิปแรก หวังว่าจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ ขอบคุณทุกคน บ๊ายบาย